มันก็ได้เร็วคําว่าสัจจะมันได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งจริงดีแล้วก็จริงเร็วและนี่สําหรับปฏิบัติท่านสาหรับท่านโบเทาก็คงจะเหมือนกับพวกเราว่าคงจะจริงทั้งดีแล้วก็คงจริงทั้งเร็วมาก่อนคนทุกคนเกิดมาในโลกไม่มีใครเป็นพระอาหารหันต์มาจากทองพ่อทองแม่ ในคนทุกคนที่เกิดใหม่โลกก็ทำทั้งความดีและความชั่วร่วมกันไม่ใช่พลูมาจากท้องแม่แล้วก็พบแต่ความดีสร้างความดีเสียท,ทั้งหมดฟังกันต่อไปเมื่อท่านไปพบหลวงพ่อเนียมผมอยากขอสรุปทั้งหมดเพราะว่าปฏิปัาของครูบาอาจารย์สมัยนั้น เป็นปฏิปทาที่ไม่งอรูสิทธิ์ไม่ใช่ว่าทานายตั้งหน้าตั้งตาแสวงหาโรคสิทธิ์แต่จะถือว่าท่านเป็นพระที่มีใจคับแคบมันก็ไม่ถูกคือถ้าต้องการแต่คนดีเหมือนกับคนที่นักเล่นแร่แปรธาตุาสมัยนั้นเขาเล่นแร่แปรธาตุากันมาก ข้าแร่ต่างๆมาผสมเ,เข้าซัดให้เป็นทองล้อมให้ไล่ขี้ออกหมดแล้วก็ทําให้เป็นทองคาําตามวัตําวาต่างๆเขาก็เล่นกันมากพระชอบเล่นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่ต้องไปเรียนมาจากตามประเทศแต่ส่วนใหญ่ที่ทำได้ไม่จะเป็นนักคือมันแคคล้ายกับมีทองผสมกับทองแดง แต่ว่าบางท่านก็สามารถทําเป็นทองคําได้โดยที่ไม่ต้องข้ามน้ําข้ามทะเลไปเรียนที่ไหนผมเองเจอหลายท่านเลยกันที่มีความรู้ประเภทนี้เน้วแต่และท่านก็ดีเมื่อทําได้แล้วก็ให้เจ็บตรวจเห็นว่าเป็นทองคําแท้จะทําขึ้นมาก็จะเฉพาะในการสร้างท้าวว,วัตถุในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่นำวิชาความรู้ความสามารถส่วนนี้ไปสร้างตัวให้มันเกิดสุขเป็นมหาเศรษฐีถ้าสร้างโบสถ์้าสร้างลาท่านบริยนสร้างวัดสร้างวาท่านรทำ,ทำรมเฉพาะด้านวิหารทานนอกส่วนอื่นนอกจากนั้นใครไปจ้างท่านก็ไม่ทำซื้อท่านก็ไม่ขายกําลังใจนักเล่นแปราธาตุดีมีความเข้มแข็งชั้นใด ครูบาอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานในสมัยนั้นก็มีความเข้มแข็งเช่นนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุเขาจะหาเฉพาะแร่ที่มันจะเป็นประโยชน์เอามาผสมกันเข้าจะเป็นนักได้จะเป็นทองได้เขาจึงอยาเอาถ้าหากว่าจะเป็นแร่ประเภทไหนก็ตามจะมีคุณค่าสวยง,งามขนาดไหนก็ตาม ถ้าไม่สามารถจะผสมเป็นนาคได้เป็นทองได้ท่านก็ไม่ประสงค์ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดคณะครูบาอาจารย์สอนและกรรมฐานก็เหมือนกันท่านก็ไม่ต้องการคนสักแต่ว่าคนใน้นักปฏิบัติศักแต่ว่าปฏิบัติเป็นเพียงเห็นชาวบ้านเขาทำกันก็จะทำถ้าไม่ต้องการ ท่านต้องการคนที่มีความจริงในด้านดีหรือไม่ต้องการที่คนม,มีความจริงในด้านเลวเดังนั้นในสมัยที่ท่านบูท่าไปหาครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามข้อสรุปตามบันทึกของท่านก็มักจะถูกคุูบาอาจารย์เทศเอาซะก่อนด่าเอาบางว่าเอาบ้างทำทุกอย่างให้เกิดความโกรธจะได้มีความเบื่อหน่าย แต่ว่ามาเห็นว่าทนได้ก็สอนดีทุกท่านตัวอย่างเช่นหลวงพ่อเนียมหลวงพ่อเนียมนี่เป็นพระที่คนท่างหลายบ้านกใกล้เขาหาว่าท่านบาปกว่า,วาจะรู้ว่าดีได้เพรวะว่าเนียมจะตายเสียแล้วเมารู้กันดีจริงๆคนกใกล้ๆในเมื่อหลวงพ่อเนียมตายเป็นนานแล้วคนอื่นเขาไปคว้าความดีกันมาหมดนี่เป็นกฎธรรมดาของพระ พระจะดีขนาดไหนก็ตามคนใกล้ไม่เคยเห็นความดีมีแต่คนดีเขาอยู่ไกลท่านั้นจะรู้ความดีกว่าจะรู้ว่าดีเขาหมดตายไปแล้วพอ <c oughs> <c oughs> ตายไปแล้วทำไงก็อ้างดีว่าฉันเป็นูกสิต์ต้นกุฏิฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เป็นคนใกล้คิดนี่เป็นเรื่องหลอกหลวงโลก สมัยที่หลวงพ่อเนียมท่านดา่าท่านว่าท่านทำทุกอย่างเพื่อให้โกรธในเมื่อท่านผู้เท่าคณะของท่านไม่โกรธวันที่สี่ยังถามว่าเองไม่โกรธหรือท่านก็บอกว่าท่านจะโกรธทําไมให้โกรธมันเป็นไฟโทสักขีไฟก็โทสะมันเผาผลันใจร้อยคนที่มีความโกรธไม่มีความสุข คนที่มักโกรธหาความดีไม่ได้หลวงพ่อเนียมท่านก็ยิ้มเพิ่งมีการยิ้มในวันนั้นยิ้มแล้วก็บอกว่านี่พวกพวกมึงดา่ากูหรือไงนม่นก็บอกก็ไม่ท่า,า,านั้นถ้ามัได้ด่าแล้วก็ถ้าก็ถามว่าที่กูด่ามึงนะ่ะมึงไม่โกรธหรือท่าพุทเฒ่าก็ตอบว่าหลวงพ่อมาเด้ด่าผม นลวงพ่อด่าใครต่อใครอ้วนเปลี่ยนไปหมดเออพวกผมอยู่นี่นลวงพ่อไม่ได้ด่าเลยด่าโคตรพ่อโคตรแม่นี่ยมันเลยผมไปหมดทะไมถูกผมบอ,อกเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ของผม,ผมท่านยะรับหรือไม่รับก็ไม่ทราบท่านตายไปหมดแล้วท่านได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ทราบนลวงพ่อก็เราะชอบใจเอวอร์ท่านก็บอกเออไอ้คนกงเก่านี่มันยังนี่นะ ไอ้ครูบาอาจารย์ก็มันแบบนี้หน้าด้านหูด้านใจด้านดา่าเท่าไรก็ไม่เจ็บไอู้กสิศิษย์นก็เหมือนกันมันคงจะสั่สอนกันมาเอา้าถ้าไม่กโรดทนได้เชิญวันนี้ไปหาค้านในกุฏิตอนนี้เองบรรดาท่านทั้งหลายยามเวลาที่เข้าไปหาท่านยามนั้นเรามองกันสตานตามบันทึกของท่านบุเา่า ท่านบอกว่าโอ้โหพิดิตรถนัดยามที่เห็นในการก่อนนุ่งผ้าลอยชายเอาผ้าอาบพ,พื้นหนึ่งคล้องคอเดินไปไม่มีจีวรไม่มีอัางะะํําท่าเหมือนกับขอประทานอภัยเพราะว่าพระพ่อนียมท่านเป็นพระที่มีความสําคัญที่เราเห็นกันว่าคนที่ไม่มีวัฒนธรรมหรือว่าคุณบาบาบอๆนนเอง แต่ถ้าว่าโบราณท่านบอกว่าคนประเภทนี้เป็นประเภทผ้าคีริ้วห่อทองเมื่อแทนน้ำจิตของท่านเหมือนกับเพชรที่ใสเป็นแกว้วเวลาที่เข้าไปพบเวลานั้นก็มีความแปลวกลาวเป็นพระหนุม่มโนสบงทรงชีวรน้าแสังฆติแต่เกียงแต่เกียงกระจุกเล็กๆแสงสลัวสลัว แต่ถ้าว่าในห้องนั้นมีแสงสว่างผิดปกติคล้ายกับตะเกียงจะพายุสองสามลูกเข้าไปจุดไว้มองดูหน้าท่านกลายเป็นพ้าหนุ่มผิวพรรณผ่องใสอิ่มเอิบสวยสดงด,ดงามขณะท่านบุท่าเข้าไปชักถอยหน้าถอยหลังว่าเอ๊ะนี่สมพอนี่มใช่แล้วไม่ใช่ ในที่สุดท่านก็กวักมือยิ้มออกมาเถอะใช่ไม่ผิดตัวหรอกอย่าเพิ่งไปสงสัยในห้องนี้มันมีคนเดียวฉันท่นานนั่นท่านผู้เท่าเข้าไปกราดตัมาเสกการฟ้อมในดอกไม้ทูกเกียนท่านก็เลยบอกว่าไอ้ฉันเนี่ยมันไปนอย่างนี้ยมนก็ไม่แน่ทีเขาว่าบ้าบ้าบาบอก็ทุกขทั้งนี้ก็เพราะว่าบางทีช่งก็หนุ่มบางทีให้เขาแก่ เอาละเรื่องนั้นยกไปเรื่องคันคันห้าไม่มีความหมายจะถืออะไรเป็นสาระสาระที่เราต้องการก็คือธรรมธรรมส่วนใดที่เธอต้องการรมส่วนนั้นเธอมีแล้วทุกอย่างหรือว่าครูบาอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมดที่เธอมาหาฉันนี่ก็มาตามครูบาอาจารย์สั่ง นวคิดว่าฉันเป็นผู้วิเศษแต่ความจริงฉันไม่มีอะไรวิเศษเลยขันห้าของฉันมันก็เลวมันจะพังสภาพร่างกายก็ไม่ดีความจดจำก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีทุกอย่างมันหาความดีอะไรไม่ได้ฉะนั้นเธอจงอย่ายึดถือขันห้าเป็นสำคัญ โยอ,อยามีความเข้าใจว่าขันห้ามีความหมายขันห้าไม่เป็นที่พึ่งขันห้าไม่เป็นสรสะขันห้าไม่เป็นปัจใจัยให้เราเกิดความสุขขันห้าเป็นดินแดนนำมามาซึ่งความทุกข์ขันห้าไม่กีรังยั่งยืนมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น <c oughs> แล้วก็มีความแปรปรวนไปในทมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดขอเธอจงหยุดอย่าถือความสําคัญของขันห้าของฉันเป็นประโยชน์เป็นอันว่าพ่อเริ่มต้นท่านก็นล่อขันหา้นหาขเขาเต็มเป่าได้จงจำไปด้วยว่าไม่ไม่ใช่แต่ขันห้าของฉันเท่านั้นแม้แต่ขันห้าของเธอก็เหมือนกัน ขั้นห้าของคนอื่นใดก็เหมือนกันขั้นห้าของสายก็เหมือนกันแม้วัตถุธาตุต่างๆที่เป็นธาตุสีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟก็เหมือนกันไม่มันไม่ใช่ฐานที่ตั้งของความสุขมันเป็นฐานที่ตั้งของความทุกข์มันไม่มีสภาพทรงตัวไม่มีอะไรกิรังยังง่งยนืนในที่สุดมันก็สลายตัวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อนัตตาเอาคนแล้วนั่นหลังจากนั้นท่านก็ถามว่าเธอต้องการอะไรความจริงท่านพูทเท่าเล่าไว้บอกว่าท่านจะไม่สอนต่อไปก็พอแล้วพวกเราที่มานีม่มาก็อยากฟังอย่างนี้อยากฟังเรื่องของขันห้า ว่าสภาวะตามความเป็นจริงมันยังไงเพื่อเป็นการยืนยันกับคำสั่งสอนของหลวงพ่อปานเมื่อท่านพูดจบคณะท่านบุญเท่าก็กราบพระัก์การพระหลวงพ่อขอรับสิ่งนี้ผมต้องการหลวงพ่อพูดหมดแล้วแต่วยังเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับเหลืออยู่นิดหนึ่งว่าพวกผม สิ่งที่มีความประสงค์นั่นก็คืออารหัตผลอยากจะทราบว่าพวกผมนี่จะเป็นพระหลานกับเขาได้ไหมท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เธอไม่น่าจะถามว่าในเวลาใดที่ทําพระธรรมคำสอนสอนพระองค์สมเด็จพระจอมไตรยจะมีครบถ่วนทั้งพระธรรมละวิน,นัย ในขณะนั้นถ้าคนเอาจริงเป็นพระรหันต์ได้หมดทุกคนขณะท่านบาุท้าจะในกลาวต่มเสการอีกครั้งหนึ่งถมว่าทั้งนี้ต้องอาศัยบาร,รมีใช่ไหมครับถ้าบาร,รมีไม่ดีพอก็เป็นพระรหันต์ไม่ได้ทา่านตอบว่าบาร,รมีไม่ดีนะไม่เมีบาร,รมีทุกบาร,รมีดีหมด เว้นไว้แต่ใจคนมันไม่ดีถ้าบารามีเท่านั้น,นเอาคนแล้วก็กราบเรียนถามว่าคณะของพวกผมที่มาด้วยกันสามคนสามองค์ <c oughs> จะมีใครบ้างได้เป็นพระอรหันต์ท่านมองหน้าคนนั้นครั้งมองหน้าคนนี้ครั้งมังมองหน้าคนนั้นครั้งน่านก็เลยบอกว่ามันเป็นทุกคนนะั่นละ ถ้าเอาจริงมันก็ได้เป็นถ้าไม่เอาจริงมันก็ได้ไม่ได้เป็นก็ลเลยกราบเรียนถามท่านตานมบันทึกทั้งกล่าวว่าเป็นกันเมื่อไหร่ว่าอยากเป็นเมื่อไหร่ก็เป็นเมื่อนั้นแต่ว่าไอ้คนที่มันมากันสามคนไอ้คนหนึ่งมันปรารถนาพุทธภูมิคนนี้จะเป็นที่หลังเขาโย่าเยือะเรื่องใจจากพุทธภูมิเมื่อไร่เป็นอรหันต์เมื่อนั้น แต่ว่าต้องใช้เวลาเกินกว่ยายี่สิบพรรษาสำหรับเจ้าสองคนนั้นเพียงแค่พรรษา,าที่สองมันก็ได้อรหันพร้อมไปด้วยปฏิสัมพิทาญาณแต่ว่าสมัยนั้นเขานิยมเรียกกันว่าพระอภิญญาแต่ความจริงเป็นปฏิสัมพิธาเพราะเขาได้สมาบัติแปดกัน ต่อต้นนั้นไปก็ขอศึกษาปฏิปวทาเพื่อความเป็นอรหรันเอ็่ก็บอกว่าปฏิปัาเพื่อความเป็นลรหันนี่มันไม่มีไม่มีอะไรจะสอนเธอเพราะว่าอาจารย์ของเธอสอนมาแล้วทั้งหมดแต่ถ้าว่าอาจารย์ของเธอเป็นพระโพธิสัตว์จึงไม่มีความมั่นใจในการบรรลุมรรคผลของลูกศิษย์ นี่เป็นการหนึ่งคนที่เขาทำไม่ได้ไม่ถึงเขาไม่มั่นใจในตัวเองเขาไม่เชื่อว่าเขาสอนถูกแต่ความจริงเขาสอนถูกแต่ว,ว่าเขาไม่บอกจุดให้ลงทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ปรารถนาพุทธภูมิจะทรงอารมณ์มิปัสสนาญาณคู่กับสมถะภาวนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสมถะภาวนาต้องศึกษาจบจุดทั้งหมด คือทั้งกรรมฐานสี่สิบแล้วก็มหามหาปฏิปทานาสูตรแล้วก็มีสูตรอื่นอีกมาก <c oughs> จะต้องทรงคุณธรรมนั้นทั้งหมดเพราะเป็นผู้ทรงความดีมากมีกําลังใจสูงที่เรียกว่ามีบารมีสงูงนี่ฉะนั้นเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่ความสนใจในปฏิปทาส่วนนี้ของเขามีครบ ในด้านวิปัสนาญาณก็มีแต่ถ้าว่าจะบรรลุมรคลส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เขาจึงไม่กล้ายืนยันแต่ความจริงคําสอนมันนั้นเขาสอนครบเขาสอนครบทุกอย่างเมื่อเธอต้องการฉันจะบอกให้การเป็นพระโสดาบันก็ดีการเป็นพระสีทาคานาคาลหลังก็ดี เขาศึกษากันตัวเดียวคือสกายทิฏฐิเมื่อตัดสกายทิฏฐิได้ตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์แต่ได้ว่าตอนที่จะตัดสกายทิฏฐิเธอจงปฏิบัติตามนี้นะก่อนที่จะใช้อารมณ์วิปัสนาญาณอันดับแรกเข้าฌานให้ถึงที่สุดที่เธอทรงได้ เข้าฌานออกชาน,าชานสลับกันมาสลับกันไปให้มันมีการทรงตัวแล้วทำจิตให้ทรงในชานให้แนบสนิททรงตัวมีความสุขที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอทั้งหมดได้สมาบัตแปดมาแล้วและก็ศึกษาด้านในพิญญามาแล้วอย่างนี้เป็นของไม่ยากไม่ได้มีปัจนายาน ใช้กำลังสมาบัดแปดเป็นกำลังใหญ่ทรงใจให้ทรงจิตตัวและถอยหลังไม่ถึงอุปจารสมาธิพิจรารณาขันหา้าว่าขันหา้ามันเป็นภัยสำหรับเรามันเป็นัตถุธาตที่สร้างเดทุกข์ क, สร้างเดชโทษไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขมองดูขันหา้าสิ คือร่างกายเกิดเราต้องเลี้ยงมันเท่าไหร่มันชอบอะไรเราให้มันกินทั้งหมดแต่เราไม่ต้องการจะป่วยแล้วก็มันก็ยังขืนป่วยเราไม่ต้องการจะเพียมันก็เพียรเราไม่ต้องการจะแก่อย่างฉันนี่ถ้าว่าอย่างนั้นฉันก็ไม่เคยต้องการให้มันแก่มันก็แก่ ในคนที่เขาตายไปก่อนเราเขาไม่ต้องการจะตายมันก็ตายเนี่ยมันในเมื่อขันห้ามันมีความเร็วรามอย่างนี้เราจะคบคาสมาคมมันเพื่อประโยชน์อะไรอันดับแรกตั้งใจจับจุดไว้เพื่อความเป็นประสง์ดาบันระงับความพอใจในขันห้าเสียคิดว่ามันตายเสมอแล้วส่งสินให้บริสุทธิ์ ศีลควรทําเป็นศีลานุสติกรมาศีลานุสติกรม,มาถันทรงศีลให้เป็นกําลังชานคําว่าชานคือทรงอารมณ์อยู่ในศีลตลอดวันตลอดคืนไม่ยอม่ห้ศีลบกพร่องจากใจไม่ใช่ต้องไปนั่งหลับตาปีสงชันเลื่มตาเดินไปเดินมาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาคุยกับหมาคุยกับแมวศีลส,ส่งตัวใช้ได้ เจอหน้าคนคขนาดา่าเขาว่าเขานินทาสินเราไม่หวั่นไหวใช้ได้น้อมใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยถึงสามรายการคือทรงพรกรรมฐานสามอย่างให้เป็นฌานคือพุทธานุสติธรรมานุสติแสงคานุสติให้ทรงตัวความจริงสิ่งทางหลายเหล่านี้เธอทรงได้หมดแล้วนี่ต้องมานั่งสนอะไรกัน เว้นไว้แต่จิตใจอย่างเดียวคืออารมณ์พระนิพพานเธอยังไม่มั่นใจเท่านั้นฉะนั้นจงตัดเสียนใจใช้อุปสมานุสติกรรมันธนให้ทรงตัวเจ้าสองคนข้างซ้ายทำไมอย่างนั้นใช้กำลังแห่งพิญญาสมาบัติของเธอขึ้นไปนมเสการองค์สมเด็จตสมมาสัมพุเธ้ยา เดวศึกษากับท่านโดยตรงท่านจะชี้จุดมาให้พวกเธอแล้วเธอจงปฏิบัติตามจุดนั้นมันไม่ช้าไม่นานกำลังสมาบาัติแปดอาพิญญาของเธอสาม,มารถจะช่วยเธอเปรพันอรหันได้ภายในเจ็ดปันก็ได้ภายในเจ็ดเดือนก็ได้แต่เขาว่าเจ็ดปีไม่มี สำหรับคนที่ทรงอภิญญาหกและไปสมิทายานอย่างเร็วที่สุดภายในหนึ่งเดือนคนได้ให้รักษา,ากำลังใจตามนี้และสำหรับเจ้าคนนี้ปรารถนาพุทธภูมิเองไปไม่รอดอาจารย์เองบอกแล้วว่าสิบปีออกจากวัดนั่นอาจารย์เขารู้ เพราะเองไม่สามารถจะรักษากำลังพระโพธิสัตว์ไว้ได้จะต้องปฏิบัติตัดทางระภายหลังแต่ว่าต้องถึงเวลานั้นก่อนเวลานี้ต้องสร้างบารมีอื่นเพิ่มเติมเพราะในฐานะเป็นเป็นพระโพธิสัตว์และเวลานั้นมาตัดสินใจรับภายในเดือนเดียวก็สมเหตุสกผลเป็นอันว่าท่านก็สอนอะไรไม่มาก ให้บอกว่าจงจาไว้ว่าพระโสดาบันนั้นไม่มีอะไรกําลังใจที่ทรงเป็นฌานเธอมีอยู่แล้วเป็นไว้ตวขาดอุปสมานุสติกรรมฐานกลับไปใช้อุปสมานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวเ่ความจริงมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ว่าแกไม่ยึดไว้เป็นอารมณ์โดยเฉพาะเท่านั้นโมืไปเล่นสมาบัติกันเพลินไปโมืไปเล่นอภิญญากันเพลินไปมันก็ใช้ไม่ได้ เนี่ว่าใช่ไม่ได้มันก็ไม่ถูกอาจารย์เขาเก่งอย่างนั้นเขาเอาแค่นั้นไอ้ตัวโรคศิษย์ันก็นไปแค่นั้นตอนนี้อาจารย์ก็เห็นว่าเธอจะไปไกลในด้านสาวกกระภูเขายังส่งมานี่ถามท่านว่าสําหรับพระสกิทาคามีท่านบอกไอ้นี่กูใหม่สอนใวม่สกิทาคามีกับกับพระโสดาบันมันก็คล้ายคลึงกันกําลังของพวกแกมันเลยไปแล้วนี่ ถ้าถามถี่อนาคามีมันก็ทางบอกมันก็ไม่อยากในเมื่อเราได้สมาบัตรแปดได้พิญญาสมาบัติก็ใช้กายาะตานุปสติกับอสุภกรรมฐานให้ช่ำใจควบกับเสกายทิฐินอกจากเห็นว่าสุกปรกก็เห็นว่ามันจะสลายตัวเสียด้วยแล้วมันสุกปรกเน่าเละอย่างนี้มีอะไรบ้างที่เราจะพอใจ สำหรับความโกรธความย่ำบ,บาดนั้นเวลานี่แล็คมข่มใจด้วยด,ด้วยอํานาจของจะมาบัดแปดแล้วก็มันไม่หนักอะไรใช้ว,วิปัสนาญาณคือสก,กายาติที่โคกเขาไว้ว่าไอคนมันด่ามันด่าไม่ถูกเราอย่างที่เองคิดจะนั้นพูดจะมันถูกกันแล้วด่าเขาก็ด่าขันห้าไอข้ขันห้ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเคาอยากจะดา่าก็เชิญด่าไปตามใจ เราไม่สะดุ้งสะเทือนคนได้เขาตกนรกไปเองแล้วเรามีเมตตาพอม,มีหารสีนี่มันก็ได้หมดแล้วนี่วะก็มาถานสี่สิบนุสสามหมดไม่เห็นมีอะไรต้องสอนต่อไปเราถามท่านท่านถาม,ถาม,ถามว่าความเป็นพระอรหันต์เป็นยังไงแล้วบอกนั่นมันเรื่องขีพงแล้วก็อย่าไปติดในฌานมันเกินไปส่ฌานเราใช้แต่จงถือว่าอย่าติด ในรูปประชานและรูปประชานที่เราได้ว่ามันของวิเศษถือว่ามันเป็นกําลังใหญ่ที่ช่วยเราเข้าประหัสประหารกินเลสเท่านั้นและอารมณ์การถือตัวถือตนก็อย่าทนองตัวทนองตนว่าผู้วิเศษีนที่มันยังไปไม่ได้มันยังถือตัวผู้วิเศษได้ปิญญาสมาบัติได้สมาบัติไปกูดีกว่าคนนั้นกูเลวกว่าคนนี้กูเสมอคนนั้น อารมณ์อย่างนี้ก็ทิ้งไปเสียและไอตัวอุเทจะคืออารมณ์ที่คิดว่าจะอยากจะไปเป็นพรหมจะเป็นเทวดานั่นเลิกกันต้องการปณิพันธ์อย่างเดียวเท่านี้มันก็เป็นการตัดอวิชชาความโง่พระอรหันต์มีเท่านี้เป็นอันว่าอยู่กับท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปเล่าเรื่องละเอียดเลยไม่มีความหมาย เอาความหมายในปฏิปทาที่ท่านสอนเท่านั้นท่าน้เท่ากล่าวว่าอาศัยอยู่ในวัดของท่านศึกษาให้ท่านฝึกท่านสอนอบรมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนความเพียงสิบวันเสร็จทงองลไล่กลับแล้วต่เปโดนพระดื้อไม่กลับมาถึงเวลาหนึ่งเดือนเ่านว่าช่ำชองนี้แล้วทั้งลไล่กลับไปอยู่เกะกะว้กลับไปก็แล้วกันเลี่ยงตัวรอดได้แล้ว อรบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิเวทาของท่านผู้เท่าที่หลวงพ่อเนียมสอนมากกว่านี้จะโดยย่อสุดและเพียงเท่านี้หากว่าท่านทั้งหลายมีกําลังใจดีแล้วก็จริงในด้านของความดีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่แปลกเราเคยฟังกันมาทุกวัน หากว่าบรนดาแต่พุทธบริษัททุกท่านและบรรดาพิสุทธิสม็จทั้งหลายมีความประสองค์อย่างนั้นก็มีผลชิน่นั้นตามที่พระเนมว่าสาหรับมองโดยว,วันนี้มองโดยเวลาก็หมดแล้วต่อที่นี้ไปขอทุกท่านพยายามทรงกายให้จรงดงํารงจิตให้มันจะนั่งนอนยืนเดินก็ได้ตามวัธยาัย เิจรารณาหรือภาวนากรรมาฐานไปตามอัธิยาสายที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรจนกว่าท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาสําหรับเวลานี้ไม่กําหนดให้พอใจเท่าไหร่ทาเท่านั้นจะนั่งจะเดินจยยืนจะเดินกันนอนจะนอนก็ได้ตามอัธิาายาใสย